ครับกลับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่พารวยครับมื้อนี้พาพี่น้องแฟนคลับแฟนช่อง มาตามตัวเลขแนวทางมาแต่ทางไกลครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ย่าเก็ดมณีเดินทางมาแต่ทางปุ่นละครับทั้ง จังหวัดสุรินทร์มื้อนี้พาแฟนคลับแฟนช่องมาเนื่องจากเพิ่นมางานครับพี่น้อง เอฟ ซี มางาน ของหลวงปู่ มื้อนี้ก็เลยมาพบปะกันครับตัวเลขแนวทาง ถือว่าแม่นๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน งวดนี้เฮาสิมาฟังแม่ย่าเพิ่นเว้าเพิ่นจ๋าครับพี่น้องว่าตัวเลขแนวทาง ที่เพิ่นขอได้หรือว่าฝันได้ออกมารูปแบบใดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีหยังมาเตาะมีหยังมาต้องมีหยังมาซูนเพิ่นบอกครับพี่น้องเดี๋ยวเฮาจะไปฟังเพิ่นบอกเพิ่นจ๋าเนาะ ก่อนจะชมคลิปนี้ครับพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พารวยและทีมงานนำเด้อพี่น้องเด้อ ไปเอาไปหาแม่ย่าเพิ่นครับเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีแม่ย่าค่ะ
ครับสวัสดีครับแม่ย่า
ห่วย
ขออนุญาตสัมภาษณ์เนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะ เพิ่นจุด
เพิ่นบ่ให้จุดจัง
อ
อื
ผู้ใด
ม
ม
สิจุดได้บัดนี้
ครับผม
แม่ย่ามางานบวงสรวงพอดี
ครับถือว่าได้เราได้มีโอกาส
มาไกลบ่ค่ะนี่
มาไกลจ้ะ
ที่ไหนคะ
อืม
สุรินทร์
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 ป๊าด
ครับผมขออนุญาตถ่ายให้เห็นหน้าเห็นตานะครับผมแม่ย่านะครับเนาะ
ค่ะเห็น ค่ะ
โอ้ยคือมาตอนนี้เนาะ
<laughs>
<laughs>
เผื่ออ่าพรุ่งนี้เป็นวันงานใช่ไหมครับเดี๋ยวสัมภาษณ์ไม่ทันครับแม่ย่าครับ <chuckles>
สัมภาษณ์ไม่ทัน วันงาน วันงานก็สิเสียงเพลงเสียงหยังเนาะ
ครับวันงานก็จะมาอยู่ครับแต่ว่าวันนี้ขอขออนุญาตขอโชคขอลาภเป็นการส่วนตัวนะครับผม
ค่ะ ได้ข่าวว่าแม่ย่าฝันมื้อคืนบ่จ้า
ฝันอยู่แต่บ่ได้ฝันเด็กแค่ฝันเห็นปู่ซื่อ
อืม
ปู่หยังค่ะ
ปู่ดำแสนเฮานี่ล่ะ
อ๋อ
หายไปว่าเพิ่นชื่อ ท้าวดำแสนว่าซั่น
โอ
ท้าวดำแส้นเพิ่นว่าจั่งซี้เลยบ่ค่ะ
อืมผู้ใด
เพิ่นมาบอกจั่งใดค่ะ
อืมเพิ่นว่าผู้ใดเฮ็ดก็คักแต่ว่าบ่คักส่ำเพิ่นเพิ่นว่า
โอ
อื้ มคักแบบใดน้อปู่นี่
จ้ะ
โอ้
คักส่ำใดน้อปู่ว่าติ
อืม ผู้อื่นว่าคักแล้วแต่สิเพิ่นนี่คักกว่าเพิ่นว่ามื้อคืนนี่เพิ่นมาบอก
อือเพิ่นเป็นงู้มาหรือว่า
โอ
ว่า
เป็นคนค่ะมา
บ่เป็นมนุษย์มาเลยดำมาเลย
ดำมาเลย ป๊าด
ครับวันนี้
ปู่เพิ่นบ่ให้โชคให้ลาภแหน่บ่ค่ะมื้อคืน
ว่าเพิ่นสิให้มื้องานบ่
อื
อืม
ม
จุดใหญ่ของเพิ่นเนาะ
ครับ
ค่ะ ตอนนี้กำลังจุดธูปจุดเทียน
ครับผม
สิให้ย่าล่ะพาขอโชคขอลาภ
ครับ
ต้นมะเดื่อ ปู่ดำนะคะ ปู่ดำนี่ปู่แสนสิริเด้อเนาะค่ะเนาะ
อืม
หือ
ทะเบียนรถเบิกทรัพย์
ทะเบียนรถเหรอครับปู่โอ้
อืม เพิ่นเทียมแล้ว
เอาปู่ชี้ทะเบียนรถแล้วครับผม
อืมเพิ่นเทียม เปิดโชคเปิดลาภให้ลูกให้หลานแหน่เด้อย่าเอ้ย
บินบินจะก็สมัยอืม
หือ เป็นจั่งใดเกาะค่ะ
อืม
โอ้ยาพูดภาษาเทพเลยนะครับผม
ย่าพูดภาษาเทพ
โอ้ครับผมอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
เข้าใกล้ๆจักหน่อย
ครับเป็นความเชื่อความศรัทธานะฮะ เอฟ ซี ครับผม
ข้างหน้ามันบอกข้างหน้า
ข้างหน้า
อืม
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
ดึงก็ก็เสลนก็หาก็เสดึงสันตาอะโตไปปักของ
อืม
เพิ่นมา เพิ่นมาทูนคิง
ครับ
ทางหน้าเลยบ่คะย่า ทางหน้า
มันจะหากแต่สิมันก็สิสิดุแท้เนาะ
อ
โอื้
ม
ก็คือบาลากา
ชี้ไปที่รถนะครับ เอฟ ซี ครับ
เทพทันใจ
เทพทันใจ
อืมเจสไป
อืม จ้ะ
เวลาหาแต่กระเซนอืมองค์เทพทันใจเพิ่นให้
องค์เทพทันใจให้
นะ
อืมสาธุ
เฮ้ยหาสกสินยกันหาสกสินย
ครับ อืม
อือ อืมเลาชี้แต่ทะเบียนรถ
อืม
ครับ
นะฮะแต่กระสินมันไม่ก็จะหากุศลบารมีเทพทันใจ
บารมีเทพทันใจนะครับ
อื
เบสตกติหาสกเลย
ม นี่บ่ย่า คันนี้บ่
เวลาอืม
ของ
คอยฉันตกติหาบ่ถอยบ่
ค่ะ ตอนนี้ย่ามานะคะ
ครับ
โอ้ย เปิดโชคเปิดลาภให้ลูกให้หลานไปร่ำไปรวยนะย่าเอ้ย
มันบ่มีแนวอัน ถมน้ำหมากแม่บ่อยากถมน้ำหมากลงอัน
อืมที่ถมน้ำหมาก
อืมแบบ
เดี๋ยวหาก่อน
ขอขมาเพิ่นอะแต่แบบบ่อยากถมน้ำหมากลงจังซี้นะ
มีขวดบ่
มีแก้ว
เดี๋ยวไปหาก่อน
อืม
แก้ว
แก้วแถวนี้ ในรถมีบ่
กดกดกดก็ได้เนาะ
เออ
เพิ่นว่าเพิ่นขอถ้าได้โชคเพิ่นขอขอข้าวอะเป็นข้าวเปล่า
เป็นข้าวเปล่าบ่ครับ
มันเป็นอาหารที่ก็สิอะไรก็มีเทียน
ครับ
อืมเป็นสิ่งก็สิหาแต่ก็สิเอามาก็สิเพิ่นขอข้าวข้าวแต่เป็นข้าวสวยอะ
ครับยา
ข้าวสวย
ยา
แล้วก็มีเทียนเทียนหนึ่งคู่
บ้วนได้ไหมครับ
อืมถ้าเกิด
บ่มีดปาด
เป็น
มีโชค
บ่มี
หา
มีชัย
มีดบ่
แต่ก็บินหาแต่ก็
<laughs> มีมีดปะ
มีดปาด
อืมบาดนะ
ปาดครึ่งนะ
มีด
พอพกอยู่เดะเนาะ
มีดเป็นมีดอันนั้นเด้อ
ว่า <laughs> ค่ะ ตอนนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เพิ่นจะมี ร่างของเพิ่นสิมีแนวเทียมนะคะ
ครับ ครับผม คือ
แม่ย่าเพิ่นรำงามงามเด้อ
แม่ย่านี่ เอ่อ มาจากนู่นแหละครับ สุรินทร์นู่นนะครับผม
สุรินทร์ ค่ะมาจากสุรินทร์นะคะ
ครับ ได้มีโอกาสได้มาเจอกันนะครับผม
ค่ะมาเจอกันอยู่อุดรโชคดีขนาดเนาะค่ะเนาะ
ครับ วันนี้พรุ่งนี้ย่าจะงานบวงสรวงใช่ไหมครับ
อืม ที่นี่ที่นี่บวงสรวง
บวงสรวง
อืม
เป็นการหาแต่เป็นของหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อบวงสรวง
โอ
อืมหล้วงพ่อบวงสรวงอืมอะไรค่ะแม่ย่าจะเก็ดมณีเนาะค่ะฉายาเพิ่นแม่ย่าเก็ดมณีมาจากสุรินทร์
ครับผม ครับผม
พญานาคอืม
อืม
เดี๋ยว
ไปไกลหมดเลยค่ะ
รอ
อืมบ่อยากโฮโม
คุณพ่อมีดอะเออเอาถุงก็ได้ถุงก็ได้จานแด
<chuckles> เตรียมไม่ทัน ครับ
แม่นอยู่พญานาคเพิ่นบ่ชอบเพิ่นบ่ชอบบิสินยหาจิกเสยบันรกะจาแต่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดพญานาคบวงสรวงในปีนี้มีแค่บายศรีเก้าชั้นกับสิบหกชั้นแต่ไม่ไม่มีพญานาคปีนี้นะ
ครับผม
อืม
อุตหากสิติยรกตา
แม่ย่าสื่อให้นะคะ
เดี๋ยวจะมีองค์เทพนั่นแหละลงมาให้โชค
อื
อืม
น่าจะเป็นเทพทันใจ
ม ค่ะ
อืม
ปัสยระนะหาจิกสิยระอืม
อืม
อืม
คุณคือบ่ถอยจักเทื่อ
งวดนี้ให้โชคให้ลาภเด้อแม่ย่าเอ้ยลูกหลานก็มาเปิดโชคเปิดลาภ
ครับ มาขอโชคขอลาภนะครับ
แม่ย่ามาไกลจากสุรินทร์นะคะ มาก็ฝันเห็นปู่โลดเมื่อคืนนี่
อืม ถ้าบ่มาถ้าบ่นั่นอีหลีมาบ่ได้ไกลไกลเติบเดะ
ค่ะ
ครับ
สินดราหาจิกสิยบรกเตจิสิยระหาจิกสิยบรหาจิกสิยมัสกตาอันสกตริยมาหาจิกสิย เพิ่นไปแล้ว
อืมไปแล้วครับพี่น้อง
ไปแล้วนะครับผม
อืมได้ทะเบียนรถืบอกเพิ่
อ ม
ป้ายทะเบียนรถ
น
เก้าศูนย์ พี่น้อง
ครับ
เก้าศูนย์ทั้งหน้าเก้าศูนย์เจ็ดตัวค่ะ
เก้าศูนย์
อืม
กับ เจ็ดศูนย์
บอกเพิ่นว่าเก้าศูนย์เจ็ด
เห็นบ่ เก้าศูนย์เจ็ด
เพิ่นให้เรียงกันข้างหน้าสามตัว
เก้าศูนย์เจ็ด
ข้างหน้าสามตัวเก้าศูนย์เจ็ด
โอ้ข้างหน้าสาม ตัว เก้าศูนย์เจ็ด
อืม
ตัวนี้นั่น
พี่น้อง เอฟ ซี นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางครับของแม่ย่าเก็ดมณีสื่อกับภูมิอยู่นี่ให้ตัวเลขแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี เก้าศูนย์เจ็ด มักกะจังเอาน้ำเพิ่นครับพี่น้องบ่มักกะผ่านการตัดสินใจเกินอยู่น้ำ เอฟ ซี ทุกท่านทั้งช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อทั้งยายแม่ย่าเพิ่นมาแต่ทางไกลก็ได้พี่น้องมาตั้งแต่สุรินทร์มื้อนี้มาซื้อฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี โดยเฉพาะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขนี่เก้าศูนย์เจ็ด พี่น้องก็ไปตัดลิ้นเอาครับพี่น้องมักกะจังตามน้ำเพิ่นบ่มักกะผ่านตามการตัดสินใจขึ้นอยู่น้ำ เอฟ ซี ทุกท่านมีโชคมีหมานลำลำด้วยๆกันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีงามๆครับพี่น้องครับ